สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม P.Pattaya นะครับ วันนี้ผมมีของดีมานำเสนอนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ก็คือน้ำพริกลงเรือครับคุณผู้ชมครับ จากโรงแรมลองบีชพัทยานี่เองนะครับ วันนี้มีเชฟจิ๋วนะฮะมาให้ความกระจ่างว่าน้ำพริกลงเรือเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เรามีเรือแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเรือสองลำนะครับ กับน้ำพริกนะฮะแล้วก็มีผักต่างๆมากมายเลยนะครับ มีไข่ด้วยกำลังปอกไข่นะครับ เดี๋ยวน้ำพริกลงเรือก็จะจัดแล้วก็นำเสนอไปนะครับกำลังสวยงามมากครับน้ำพริกลงเรือครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับน้ำลายสอเลยครับหิวครับคุณผู้ชมครับ อื้อหือกลิ่นนี่ผมว่ารสชาติมันน่าจะ อืมนะครับ
ขึ้นชื่อของโรงแรมลองบีชเลย
อ่านี่เป็นขึ้นชื่อของโรงแรมลองบีชเลยนะครับถ้ามาพักโรงแรมลองบีชต้องสั่งน้ำพริกลงเรือใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าเชฟจิ๋วรับประกันได้เลยครับอร่อยคุณผู้ชมที่ชอบทานผักเยอะๆนะครับนะฮะดูนะฮะผักมีทุกอย่างเลยนะครับ นะครับผักมีทุกอย่างเลย เอ่อตอนนี้เรากำลังจะจัดให้ดูนะครับ สวยงามครับสวยงาม โอ้ โอ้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 เข้าเข้ากล้องได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะเข้าเข้าเข้ากล้องทุกทุกท่านเลยครับดูสิครับสวยงามครับ
แซ่บไหมอ่ะแซ่บไหมอ่ะ
สวยทุกคนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้น้ำพริกลงเรือเรานะครับ
ตักให้พี่
วันนี้ฝนตกบรรยากาศดีครับคุณผู้ชมครับ นะฮะผู้ช่วยเราเยอะๆนะครับ วันนี้มี บอสเจี๊ยบมาด้วยนะฮะ
ผักเยอะ จากการการจัดผักลงนี้เลยนะ
โอ้สวยงามครับสวยงามครับนี่แหละครับน้ำพริกลงเรือครับคุณผู้ชมครับ
สาม
เอาละครับที่เหลือกันไป
แล้วก็ไข่แต่งแต่งแต่งรอบเลยนะ
โอ้ยนี่มีเชฟมาจากโรงแรมเลยนะคะเนี่ย
ครับใช่เชฟจิ๋วจากลองบีชนะครับยังไงก็ผมนำเสนอเลยนะครับลองบีชโรงแรมชั้นหนึ่งครับนะครับ คุณผู้ชมครับอาหารอร่อยครับ เชฟมาดำเนินการเองนะครับอ่าช่วยๆกันคนละไม้คนละมือครับ สวัสดีนะครับผมขออนุญาตชิมก่อนครับของดี
นี่ไข่ไข่ก็ไข่ ผ่าเป็นสีให้หน่อย มีดใหญ่กว่านี้เลย
เมืองไทยครับผม สวัสดีครับ
ไม่ไข่ค่ะ